ธัญจะบอกลูกศิษย์เลยว่าการที่เราออกมาอยู่ในโลกออนไลน์ ภาพเราต้องสวย เพราะว่าภาพมันดึงดูดสายตา มันดึงดูดความสนใจ มันทำให้คนหยุดมองดูเราที่ภาพ ฉะนั้นภาพทุกอย่างต้องออกมาสวย ภาพทุกอย่างต้องออกมาดูดี ลูกศิษย์โอเค ถ่ายภาพ ก็แค่ถ่ายภาพอะก็ทำภาพสวยๆ หน้าสว่างแค่นั้นจบ แค่นั้นพอ ธัญเป็นคนนี้มาก่อน ถ่ายภาพให้มันจบ ถ่ายภาพให้มันสวย ถ่ายภาพแค่นั้นพอ แต่มันมีอะไรที่ลึกซึ้งกว่านี้อีก ลึกซึ้งคืออะไรรู้ปะนอกจากคำว่าถ่ายภาพคือคำว่าภาพในหัว ถ้าเราโฟกัสว่าก็แค่ถ่ายภาพทำภาพสวยๆแล้วออกมาโพสต์ในออนไลน์ แค่นั้นจบ แต่ครูผู้สอนบอกว่าต้องสวยจัดสวยสุดสวยแบบไม่มีที่ติ เพราะภาพในหัวของครูที่พูดกับภาพในหัวของเรา มันมองคนละมุม มันเหมือนกับความรู้ที่ครูเขามีกับความรู้ที่เรามีมันคนละมุม พอแบบตอนนั้นนะคือภาพในหัวเนี่ยของครูเนี่ยที่เขามองครูมองโฟกัสว่าภาพที่จะขายเนี่ยเหมือนขายสินค้าให้กับคนที่ซื้อในระดับที่คนจ่ายเงินหลักแสน หลักล้าน แต่ภาพในหัวของธัญตอนนั้นที่ธัญเป็นลูกศิษย์ทำภาพสวยๆออกมาเดี๋ยวคนก็ชอบเอง ภาพในหัวมันไม่จบว่าเราขายลูกค้าระดับไหนคำว่าตลาดบนขายลูกค้าตลาดบนระดับบนบนระดับไหนขายราคาเท่าไหร่อะธัญจ่ายเงินกับในเรื่องของการถ่ายภาพโปรไฟล์มาเยอะมาก เยอะจริงๆ เยอะจนแบบอ้อโอเค เพราะฉะนั้นน่ะคนมันจะประสบความสำเร็จอะภาพในหัวมันต้องสำเร็จแล้ว มันถึงจะโฟกัสออก